การผลิตเมลอนให้คุณภาพดีและมีผลผลิตสม่ำเสมอเนี่ยคือเรื่องพันธุ์พืชต้องให้เป็นพันธุ์ที่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพพื้นที่ประเทศไทยได้ การจะปรับตัวได้เนี่ยก็ต้องมีขั้นตอนในการที่พัฒนาสายพันธุ์ใช้เวลาเยอะ แต่ถ้าเราได้ตัวที่ดีแล้วเนี่ยเราก็ใช้ได้เป็น 10 ปีเลยเราก็สามารถที่จะปลูกแล้วทำกำไรได้ต่อเนื่อง พันธุ์เมลอนมันมีเยอะแยะไปหมดเลยทั่วโลกเนี่ยเป็น หลายหลายพันชนิดเราจะเลือกพันธุ์ที่เหมาะสมกับประเทศไทยได้เนี่ยเราก็ต้องมีการทำวิจัยทดลอง เราก็ทำงานร่วมกับ breeder ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเขาก็จะนำข้อมูลทั้งหลายที่เราปลูกไปแล้วเนี่ยเอาไปพัฒนาสายพันธุ์ ซึ่งใช้เวลาหลายปีกว่าจะได้พันธุ์ใหม่ๆที่คุณภาพดีที่จะปลูกเมืองไทยได้เนี่ยนะฮะ คุณภาพเมลอนเนี่ยมันก็จะมีหลายระดับปกติระดับเกรด A ที่เราผลิตได้เนี่ยมันก็จะมีความหวานที่วัดได้ 14% Brix ขึ้นไป นอกจากนั้นแล้วเนี่ยขนาดที่เหมาะสมที่จะเป็นเกรด A เนี่ยก็ควรจะมีขนาด 1.5 ถึง 2.2 กิโล ถ้าใหญ่กว่านั้นก็ถือว่าไม่ได้เกรด A ถ้าเล็กกว่านั้นก็ไม่ได้เหมือนกัน นอกจากนั้นแล้วต้องมีผิวสวย ตาข่ายสวย แล้วก็ต้องมีความอร่อยด้วยนะฮะ ไม่ใช่ว่าหวานอย่างเดียว เนื้อสัมผัสต้องตามพันธุ์ด้วย นอกจากเราจะให้ความสำคัญกับการเลือกคัดสายพันธุ์ที่ดีแล้วเนี่ยเราจะมีขั้นตอนการปลูกที่ดีด้วย ข้อที่1เนี่ยเราจะต้องมีการเพาะเมล็ดที่ดีนะเพื่อให้เมล็ดเนี่ยมันงอกได้สมบูรณ์นะ ข้อที่2เนี่ยเราก็ต้องมีการเตรียมดินที่ดี ข้อที่3เนี่ยเราต้องมีการวางระบบน้ำที่ดี เมื่อเราให้ปุ๋ยไปพร้อมกับน้ำเนี่ยก็จะทำให้พืชเนี่ยได้น้ำและปุ๋ยเนี่ยเท่ากันนะครับและคุณภาพจะสม่ำเสมอด้วย แล้วเราก็ต้องมีการดูแลตัดแต่งต้นพืช แต่โดยปกติแล้วถ้าเราทำทุกขั้นตอนดีมาตลอดเนี่ยพืชจะมีความแข็งแรงด้วยตัวพืชเอง ช่วงวิกฤตโควิด -19 เนี่ยนะฮะลูกค้าเราซึ่งเป็น modern trade ก็ซื้อลดน้อยลงหมดอะแต่เราได้มีการเตรียมการขายออนไลน์ล่วงหน้ามาแล้ว 2-3 ปี เราก็เพิ่มการขายออนไลน์มากขึ้น เพราะฉะนั้นใน วิกฤตเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นโอกาสของเราที่จะทำให้มีลูกค้าใหม่ๆมากขึ้นทำให้เราสามารถขยายธุรกิจได้ อาชีพเกษตรกรเนี่ยมันจะมั่นคง ยืนยาวไปได้นะฮะเราต้องมีการวางแผนการตลาดการผลิตให้สอดคล้องกันทำให้ผลผลิตเนี่ยต่อเนื่อง แล้วก็มีคุณภาพสินค้าที่ดีสม่ำเสมอนะฮะซึ่งการทำผลผลิตให้มีคุณภาพดี แล้วก็มีผลผลิตต่อเนื่อง จะทำให้อาชีพเกษตรกรเนี่ยนะฮะเป็นอาชีพที่มั่นคง ยั่งยืน และก็ไม่แพ้อาชีพอื่นๆครับ